มาแล้ว
ครับผม ครับสวัสดีครับอันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดครับผม
ได้ไหมคะปู่
เออครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่อย่าเพิ่งพูด
เออ
ตอนนี้ปู่บอกมาแล้ว
นะครับอ่า
เดี๋ยว
นะคะ
วันนี้
นะครับปู่ใจเย็นๆครับปู่ใจเย็น
ครับ
ใจเย็นใจเย็น
กี่คนแล้วเนี่ย
อันนี้ผมสองช่องนะครับ
เยอะมากเลยค่ะปู่
ก็มีสองร้อยหกสิบสี่ท่านแล้วก็สี่ร้อยสี่สิบแปดท่านนะครับนะครับ
ครับ นะครับก็วันนี้นะครับก็ได้ทำภารกิจนะครับเต็มวันเลยวันนี้ยกให้ต่อนะครับยกให้ต่ออยู่แล้วงานนี้ยกให้ต่ออย่างเดียวเลย
ค่ะต่อต่อ
นะฮะก็คือจัดให้เต็มอ่ะเต็มระบบอ่ะนะ
อ่า
อืม
ก็คืออยากจะรู้นะครับแบบวันว่างๆของมหามุนีไงฮะนะครับจัดให้ต่ออยู่แล้วในเมื่อต่อแบบชอบใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เคยนี่นะฮะบอกแล้วนะครับว่าเราไม่เคยไปอะไรกับใครเรามีแต่ความเมตตาใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ไปพบนะครับท่านอะไรอ่ะกรรมาธิการเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับก็ดำเนินการไปตามข้อกฎหมาย นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปเอาใบร้องทุกข์ที่นู่นเสร็จปุ๊บตุ่มก็มาที่นี่ตอนเย็นอีกนะครับพอดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับนัดกับท่านไว้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับผมจะทำให้คุณดูไงว่าคนที่คุณบอกว่าเขาจะช่วยคุณนะครับเมื่อคุณโดนมากๆเข้านะครับแล้วใครจะช่วยคุณนะครับมีแต่ผมคนเดียวนี่แหละที่ช่วยคุณได้นะฮะแล้วก็ฝากไว้ให้คิดนะครับใครที่คิดจะทำในเรื่องเกี่ยวกับผิดกฎหมายใส่ร้ายผู้อื่นชอบนั่งปั้นเรื่องนะครับที่ไม่มีตัวตนปั้นเรื่องนะครับที่ไม่มีหลักฐานหรือเอกสารอ้างอิงนะครับเตรียมตัวได้เลยฮะนะครับและจะได้รู้ว่ามุนีไม่ใช่ของปลอม
อืม อ่านะครับ
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะปู่
นี่คือเป็นคำกล่าวของปู่เลยนะครับนะฮะล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวปู่ก็พักกินน้ำก่อนนะครับนะฮะ เดี๋ยวจะได้รู้นะครับ
อืม
เดี๋ยวต่อไป ไปทานข้าว เราไปทานข้าวกัน
อ่ะ
โอเค
ลง
ค่ะ
ลงได้เลยครับ
อ่าโอเคอ่ะเอ๊ะปู่ครับฝากบอก เอฟ ซี ให้หน่อยครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับผมนะ
ครับผม นะครับก็นะครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับไม่ต้องห่วงฮะมุนีเหนียวอยู่แล้ว
หนังเหนียว
ไม่ได้อาบน้ำหลายวัน
อ๋อเหนียวอย่างนั้น
ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอคือเอาไปกดมหามุนีชาแนลด้วย
ใช
อ่านะครับปู่มหามุนีชาแนลนะครับผม
่อ่าอย่าลืมอย่าลืมนะคะอย่าลืม
อ่ะนะครับนะ
อ่าอย่าลืมนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์เป็นช่วงๆนะครับนะถ้าทันตอนไหนที่เราจะไลฟ์เราก็จะขึ้นไลฟ์เดี๋ยวติดตามให้ดีนะครับ
เออครับผม
โอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ปูขอปก
อ่า
หนึ่งสองสาม โอ้จับ
อ่าลงแล้ว
โอเคลงยัง
ปั๊บ